สวัสดีครับน้องๆ ต่อไปนะครับจะมาดูในเรื่องของอนุกรมสลับนะครับ คือเรื่องของอนุกรมสลับเนี่ยเนาะมันก็เป็นเรื่องการทดสอบ การลู่เข้าลู่ออกเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ก็จะมา พาน้องๆทบทวนสูตรกันก่อนว่า สูตรหรือว่ามีรูปแบบอะไรบ้างเนาะ ก่อนอื่นเลยรูปแบบของอนุกรมสลับนะครับก็คือ ซิกมาลบหนึ่งยกกำลัง n บวกหนึ่ง an เมื่อ n ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity เนาะ หรือว่าซิกมาลบหนึ่งยกกำลัง n เฉยๆเนาะ คูณกับ an n ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity เมื่อ an มากกว่าศูนย์และทุกๆ n มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับ อันนี้คือรูปแบบเนาะ แล้วก็เป็นการทดสอบอนุกรมสลับนะครับ จะมีสองเงื่อนไขคือ หนึ่ง ถ้า an นะครับมากกว่า an ลบเอ่อมากกว่าหรือเท่ากับ an บวกหนึ่ง และเงื่อนไขที่สองก็คือลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เป็นศูนย์นะครับ ก็แสดงว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่เข้านะครับ เนี่ยก็คือเราก็จะจำรูปแบบแล้วก็การทดสอบเนาะ เราถ้าเราจำรูปแบบกับการทดสอบได้ก็จะ สามารถทำข้อสอบในเรื่องของอนุกรมสลับได้นะครับ ต่อไปถ้าพี่มีตัวอย่างง่ายๆมาลอง ให้น้องๆอธิบายให้น้องๆฟังก่อนนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับบอกว่าจงพิจารณานะครับผลรวมของลบหนึ่งยกกำลัง n บวกหนึ่ง คูณกับหนึ่งส่วน n เมื่อ n ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity เป็นลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับเป็นอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกเนาะ ก็วิธีทำนะครับ จากโจทย์พี่ก็ จะได้ว่าเป็นรูปแบบของอนุกรมสลับนะครับเพราะว่าเป็น อันนี้จากการมองเนาะอันนี้ก็เป็น ผลรวมของลบหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่งหรือว่าลบหนึ่งกำลัง n เนี่ยแล้วก็มี an คูณอยู่เราก็มองว่ามันเป็นอนุกรมสลับเนาะจากการดู เทียบกับรูปแบบ โอเคซึ่งพี่รู้แล้วว่าเป็นอนุกรมสลับพี่ก็จะได้ an เท่ากับหนึ่งส่วน n ถูกไหมเนาะ ทีนี้เราก็มาทดสอบว่ามันเป็นลู่เข้าหรือลู่ออก ก็ ข้อที่หนึ่งก็คือเงื่อนไขข้อที่หนึ่งก็คือ an เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ an บวกหนึ่ง ก็ หนึ่ง an ก็คือหนึ่งส่วน n เนาะก็จะเป็นหนึ่งส่วน n มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง อันนี้จริงไหมอ่าเราก็มาดูหนึ่งส่วน n มันมากกว่าหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งถูกต้องเนาะเพราะว่า ฝั่งเนี้ยก็คือ n บวกหนึ่งตัวส่วนมันมากกว่า ถ้าส่วนมากกว่าก็คือค่ามันจะน้อยกว่าถูกไหม ก็แสดงว่ามันถูกแล้วหรือเราจะ เงื่อนไขเขาบอกว่า n มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งใช่ไหมเราก็ลองแทน n เป็นหนึ่งดูก็ได้ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งมากกว่าหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมหรือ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 อ่าหรือเราจะลองแทนสอง สาม สี่ไปก็ได้เนาะอันนี้ก็จริงอ่าเงื่อนไขแรกถูก ต่อไปเงื่อนไขที่สองก็คือลิมิตของ an เท่ากับศูนย์เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เนาะ ก็เป็นลิมิตของหนึ่งส่วน n n เข้าใกล้ infinity จากเรื่องของลิมิตเนาะลิมิตของหนึ่งส่วน n เป็นศูนย์ถูกต้องไหม อ่าอันนี้เป็น การหาลิมิตอนันต์เนาะอันนี้พี่ก็คิดว่าน้องๆจะจำได้โอเคเมื่อมันผ่านสองเงื่อนไขก็แสดงว่า อนุกรมสลับนี้เป็นอนุกรมลู่เข้านะครับ เนาะ โอเค ต่อไปพี่ก็มีตัวอย่างที่มันยากขึ้นนะครับ ก็เขาบอกว่าจงพิจารณา ซิกมา ลบหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่งคูณกับ สอง n ส่วน สี่ n กำลังสองลบสามนะครับ n แต่ n ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity เป็นอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับ วิธีทำนะครับจากโจทย์เราก็พบว่าเป็นรูปแบบของอนุกรมสลับเนาะ เนี่ยถ้าเป็นพี่ก็สังเกตว่ามันมีลบหนึ่งยกกำลัง n บวกหนึ่งพี่ก็เห็นว่ามันเป็นอนุกรม รูปแบบคล้ายๆอนุกรมสลับพี่ก็ มองว่าเป็นอนุกรมสลับก่อนเนาะซึ่ง a ถ้าเป็นอนุกรมสลับเนี่ยพี่ก็มี an เท่ากับ สอง n ส่วนด้วย สี่ n กำลังสองลบสามเนาะ ทีนี้ก็ลองมาทดสอบจากเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือ an มากกว่า an บวกหนึ่งไหม มากกว่าหรือเท่ากับเนาะโอเคก็จะได้ว่า สอง n ส่วนด้วย สี่ n กำลังสองลบสาม มากกว่า สอง n บวกหนึ่งเนาะแล้วก็เอา n บวกหนึ่ง ส่วนด้วย สี่ n บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบสาม กรณีนี้มันมองมันอาจจะมองยากว่าเออมันมากกว่าจริงไหม ของพี่ก็ลองลองแทน n จากเงื่อนไขที่ว่า n มากกว่าหรือเท่าเท่ากับหนึ่งเนี่ย พี่ก็ลอง n เท่ากับหนึ่งเข้าไป อันนี้พี่ก็แสดงการ ทดสอบว่าเออพี่พี่ก็ลองแทน n เท่ากับหนึ่งเข้าไปก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็สองคูณหนึ่งส่วนด้วยสี่คูณหนึ่งทั้งหมดเอ่อสี่คูณหนึ่งกำลังสองลบสาม มากกว่าหรือเท่ากับสองคูณหนึ่งบวกหนึ่งส่วนด้วยสี่คูณหนึ่งบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบสาม พี่ ก็จะได้สองส่วนหนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับสี่ส่วนสิบสามอันนี้จริงไหมอ่าอันนี้มีก็เป็นสองเนาะอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็ สี่ส่วนสิบสามมันก็น้อยกว่าเนาะ ก็แสดงว่าเงื่อนไขแรก ผ่านนะครับเป็นจริงเนาะ ต่อไปเงื่อนไขที่สองนะครับ ลิมิตของ an เป็นศูนย์ไหมนะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับ เราก็แทน an ก็เป็นลิมิตของ สอง n ส่วน สี่ n กำลังสองลบสาม เท่ากับศูนย์ไหมโอเค การหาลิมิตอนันต์จำได้เนาะเราก็จะต้องเอา n เอาเอ่อ n ที่มีเลขยกกำลังสูงสุดหารตลอดเนาะจำได้จำได้เนาะ พี่ก็จะได้ว่า สอง n ส่วน n กำลังสอง หารด้วย สี่ n กำลังสองหาร n กำลังสองลบสามส่วน n กำลังสอง ก็อันไหนตัดกันได้ก็ตัดเนาะ พี่ก็จะเหลือว่าข้างบนเนี่ยก็เหลือสองส่วน n ส่วนด้วย สี่ลบสามส่วน n กำลังสอง เท่ากับศูนย์เนาะ ทีนี้ ลิมิตของสอง สองส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็เป็นศูนย์เนาะ ลิมิตของค่าคงที่ก็เป็นสี่เนาะตรงนี้ สาม n สามส่วน n กำลังสองก็เป็นศูนย์ ก็เป็นศูนย์ส่วนสี่ลบศูนย์ก็เป็นศูนย์ส่วนสี่ ก็เป็นศูนย์เนาะ พอพอมันเป็นศูนย์ก็แสดงว่าเงื่อนไขโอเคถูกต้อง ดังนั้นพี่ก็สรุปว่า อนุกรมสลับนี้เป็นอนุกรมลู่เข้าก็แค่นี้นะครับในส่วนของตัวอย่างที่สองเนาะ อ่ะ ในเรื่องของอนุกรมสลับมันก็มีแค่นี้นะครับ คือหลักๆเราก็ต้องจำรูปแบบให้ได้นะครับ แล้วก็จำเงื่อนไขการทดสอบสองเงื่อนไขนี้ได้ แล้วก็สามารถทำข้อสอบในเรื่องของ อนุกรมสลับได้นะครับ โอเคสำหรับเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ